อ้อมลืมเปิดไมค์เหรอคุณผู้ฟัง <laughs> พีคก็ตรงนี้แหละค่ะปะโททุกอย่างดูงงกันไปหมดมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาถามว่า พี่ครับเขาถ่ายทอดสดถึงตอนไหนครับสวนสนามอะครับวันนี้วันกองทัพไทยเห็นเย็นแล้วยังไม่เลิกเลย เขาเริ่มสวนตั้งแต่พระอาทิตย์เลยหัวมานิดนึงจนตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะคุณผู้ฟังทางเราก็รออยู่ เพราะว่าต้องมีลูกค้าเต็มไปหมดเลยค่ะยังไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ว่าน้อยที่สุดเมื่อกี้เราก็ได้คุยกันแต่ยังไงเพลงทุกอย่างของเรายังอยู่ปกติสิ่งที่คุณผู้ฟังขอยังได้แล้วเราก็คุยกันนะคะสำหรับใครที่ ขอบคุณสำหรับเพลงของน้องนนท์ขอบคุณสำหรับเพลงของพีพียินดีเลยนะคะสบายมากส่วนคุณผู้ฟังที่นำเสนอหรือว่าถามนู่นนี่นั่นมาบอกว่าถามอะไรพี่อ้อมได้ทุกเรื่องไหมครับก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่อะไรตอบได้ก็จะตอบได้ครับ วันนี้ไม่ว่างตอบพี่อ้อมไปตอบที่ Green Morning Show ได้นะครับพรุ่งนี้ Green Morning Show ก็เวลาจะอัปเดตกันก็ยังไม่ค่อยทันเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของคะแนนกับคุณผู้ฟังที่ฟังแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินบอกว่าคะแนนผมมันไม่ยอมนับหนึ่งใหม่ในปี66ครับมันรวมคะแนนปีที่แล้วมาด้วยครับรอคำตอบนะครับ ก็ถือว่าได้ไปเลยปะคะแปลว่ามันก็นับให้แต่คุณผู้ฟังมีปัญหาตรงที่ว่ากลัวถูกโมฆะตอนหลังหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองสอบถามให้อีกทีแต่ถ้าเขาไม่ตัดคุณผู้ฟังก็อาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นยกให้หรือเปล่าแต่ถ้าอยากได้ความมั่นใจเดี๋ยวจัดให้นะคะจะลองถามดูนะคะส่วนข้อความอื่นๆ แน่นอนก็พูดถึงเรื่องภาพยนตร์ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ไปนะคะยินดีค่ะคุณผู้ฟังมีคนถามว่าเป็นหนังพีเรียดทั้งเรื่องหรือเปล่า น่าจะเป็นช่วงของไทม์ไลน์ของจังหวะนั้นถูกไหมพี่บอลหนังเป็นหนังในยุคปีนั้นนะคะคุณผู้ฟังช่วงปีนั้นเป็นช่วงวัยนั้น อ่ะจะได้เข้าใจตรงกันถามว่าตอนนี้มีบุคคลอื่นอยู่ในห้องอ้อมถามว่าทำอะไรอยู่กำลังให้นั่งหา การใช้ภาษาไทยที่วิบัติอยู่ค่ะคือต้องใช้คำว่าภาษาไทยวิบัติไม่ใช่ขอโทษเราไม่เรียกว่าภาษาไทยวิบัติเราเรียกว่าภาษาไทยที่คลาดเคลื่อน สมมุติถ้าเราออกเสียงคำว่านะคะ เราก็จะรู้ว่ามันจะเขียนนะคะขอควายสระอะคะ แต่ถ้าค่ะเราจะพยักหน้าลงอะค่ะคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะ หน้าเราจะลงก็คือมีไม้เอกสวัสดีค่ะอะไรนะคะนะคะปากเราจะยิ้มใช่ไหมคะพอปากเราจะยิ้มนะคะมันจะไม่มีอะไรบนหัวแต่ถ้าสวัสดีค่ะขอโทษค่ะเราจะพยักหน้ามันจะมีไม้เอกซึ่ง ประเด็นคืออ้อมเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีสติกเกอร์ที่ภาษาไทยเหวี่ยงได้แบบนี้ด้วยคือนะคะ สวัสดีคะอะไรเงี้ยอ้อมรู้สึกสนุกกับมันมากแต่หลายคนก็อาจจะบอกว่าพี่บูลลี่หรือเปล่าไม่การใช้ผิดไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่มันสามารถผิดได้นะคะคุณผู้ฟังการใช้ภาษาไทยมันเขียนยากเกิดมาเป็นไทยทุกวันนี้ก็สะกดไม่ค่อยจะถูกเลยคำไหนอะ เพราะฉะนั้น แต่ว่า ก็ต้องดูเจตนาบางคนเขาพิมพ์ผิดหรือเครื่องมันโทรศัพท์บางทีมันแก้นะเราพิมพ์สวัสดีค่ะมันแก้เป็นสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปบอกว่าเฮ้ยเขาเขียนผิดอยู่นั่นแหละบางทีเครื่องมันผิดจนเขาก็แก้ไม่ไหวคุณผู้ฟังอย่าไปว่าเพื่อน